ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่ามโนปณิธาน เป็นเรื่องสำคัญมากที่สุด จะทำอะไรก็ตามแต่มีมโนปณิธานไปถึงไปได้ คณะสงฆ์แก้วเมืองเลย จบการศึกษา วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตบ้าง วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตบ้าง ครุศาสตร์มหาบัณฑิตบ้าง อย่างน้อยก็จบปริญญาตรีและปริญญาโทเสมอ เป็นพระที่มีความเข้มแข็ง เป็นพระที่มีความแข็งแรง หมายถึงว่ามีมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ ยังมีเรี่ยวมีแรงมีไฟอยู่ ท่านใดที่มีไฟดูถือว่าสุดยอดนะ ไม่ว่าหลวงพี่ชัชวาลก็ดี ไม่ว่าจะเป็นหลวงพี่สลันกรก็ดี พระที่มีศักยภาพแข็งแรง ตั้งใจและทำงานใหญ่เสมอเสมอเสมอ เป็นที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา แก้วเมื่อเลยเมื่อ10 ปีก่อนโน้น เพราะความใจใสใจซื่อ ได้มีโอกาสมาปักหลัก สร้าง แก้วเมืองเลยสถานที่ปฏิบัติธรรม อบรมเยาวชน ใครที่ไปสร้างแก้วเมืองเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่กล้วย ไม่ว่าจะเป็นน้าสุมาลี ไม่ว่าจะเป็นคุณชัยวัฒน์ ได้ประโยชน์ทุกอย่างเลย ศาลาอบรมสงฆ์ ศาลาอบรมเยาวชน ได้ประโยชน์อย่างมากเลย เครื่องขยายเสียง จานช้อนวัตถุต่างๆได้ประโยชน์เป็นที่สุด ทำเพื่อเป็นประโยชน์เป็นที่สุดกว่าจะหามาได้มีเจ้าภาพ เจ้าภาพเหล่านี้ก็ชื่นใจ ถามว่าเกิดจากอะไร ใช้ประโยชน์ทั้งปี โรงเรียนครูใหญ่ โรงเรียนผู้อำนวยการพานักเรียนมาอบรม3 วัน 3 คืน ในการอบรม 1. ระเบียบ ทำอะไรต้องเป็นระเบียบ 2. ทำอะไรก็ตามแต่ต้องดูดีเป็นหน้าที่เรียบร้อย จะทำอะไรก็ตามแต่ ต้องมีการ ฝึกซ้อมอบรมซะก่อน ทำให้เกิดความงดงามที่สุดเลย ทานข้าวก็ทานพร้อมกัน อิ่มก็อิ่มพร้อมกัน ดูวัฒนธรรมองค์กรไปด้วย เกลี่ยข้าวเข้าหาตัว เกลี่ยข้าวเข้าหาจาน ตรงกลาง นอกจากนี้ตักข้าวก็พอดี ยื่นไปให้พวก ยื่นไปให้พี่ ยื่นไปให้น้อง อยู่กันอย่างเป็นผาสุก อบรมมารยาทความเรียบร้อย อบรมศีลธรรม ก่อให้เกิดความงดงาม ซึ่งเป็นบุญของตัวเองเป็นที่สุดเลย ต้องขออนุโมทนาคณะสงฆ์แก้วเมืองเลย ที่หล่อหลอม ยุวชนต่างๆ หล่อหลอม นาคสามเณร หล่อหลอม พระนวกะภิกษุ หล่อหลอมพระ ให้เกิดความเรียบร้อย สร้างคนให้เป็นคนดี สร้างพระให้เป็นพระแท้ น่าชื่นชมและน่าอนุโมทนา สิทธมัตถุ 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 อิทังพลัง เอตสมิงรัตนตมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จโดยฉับพลัน ทันทีทันใดด้วยเทอญ